ต่อยขวาโอ้ย
โอ้โห โอ้โหครับ
โดนเข้าไปเจ็ดแปดดอกครับ
โอ้โห เอาครับว้าไป
ต่อยขวา
ครับว้าไป
ต่อยขวา ต่อยขวา
ได้ พอเลยครับ
แม่สู้ดี
โอ
โอ้โห
จริงๆแม่สู้ดีจริงๆ
้
โอ้โห
ครับตัวเล็กกว่าก็จริงครับ
กาการลุกขึ้นมา
โอ้โห ครับ
ต่อยขวา
ได้ เอาเอาได้
ต่อยขวาต่อยขวา
ได้ได้ ต่อย
หมด
หมดยกครับ
หมดยกครับโอ้
ครับหมดกรรมการชูมือใครครับ
โอ้โหเป็นคู่ขี้ครับเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งอ่าให้ให้น้ำ
มาชนะถือว่าเสมอถูกต้องไหม
เสมอ เรามาตัดสิน
อ้าว มาแข่งดูนะครับ ยกหนึ่งครับยกสาม
โอ้
โอ้โหครับ เจ้ากาก้าเตะขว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 ารวมหลุด
ต่อยขวาต่อยขวาเอ้
โอ้โห
เยี่ยมจริงๆครับกาก้านี่
เชื่อ
โอ้โหแล้วดูเก่งมวยเลยหัวใจไก่ชนครับ
ไม่แน่นอน
อ่าเจ้ากาก้า
แบบ
เจ้าไก่เตะขวา เจ้ากาเตะขวาไก่เตะไก่ขวาไก่ถีบซ้ายไก่เตะขวาไก่เตะซ้ายปัดแล้ว
คิดบอกเลย ต่อยขวา ต่อยขวาเอ้ แม่มันคือจริงๆกาก้า
โอ้โหครับไก่เตะขวาไก่
ต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา
เตะขวาไก่ตีเขากาก้าเวียงไก่แล้วอยู่ล่างครับโอ้ยเอาแล้วครับเริ่มปั่นป่วนแล้วครับ ไก่ไก่ถีบขวาไก่เตะซ้ายไก่เตะซ้ายกาก้าเวียงโอ้โหล้มไปทั้งคู่ครับ
ต่อยขวาต่อยขวา ล้มอยู่ข้างล่างครับ
ปากโอ้โห ดูครับใครชนะนะครับดูนะครับเชือกหลุดครับ
เชือกหลุดเชือกหลุดเชือกหลุดพันพันเชือกใหม่
ป้าแขกดูครับใครชนะนะครับกาที่ขวาเอาเอาเวียงป้าโอ้ย
ไม่อยู่ข้างล่างอีกเสียลูกมวย
ไก่กินมาลงไป
เสียลูกมวยครับ
เอาละครับ เอาไก่หมดยกแล้วครับยกสุดท้ายครับไก่ไปกากาเตะขวากากาต่อยซ้ายไก่เวียงโอ้โหลงไปคู่ครับ
เอายังยังยังหมด
หมด